ค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนคนเดิมแล้วก็เดือนสกาวนะคะวันนี้ก็จะพามาตามหวยปู่ไชยวานเนาะค่ะน้องงวดก็มันก็เข้าหาศูนย์นะคะท่านผู้ชม นะวันนี้ก็เลยสิพาไปตามปู่ไชยวานนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้ยปอเปียะดูดิผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เขามานะคะท่านผู้ชมหนึ่งพันสามร้อยบาทนะฮะกระจับเงินกระจับทองตัวละห้าร้อยคู่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันบาทเนาะ
มาสิว่าอีหยังเนาะ
ดูดิ ดูดิ ไอเปียมมันกี่ปีแล้ว สี่ปีเต็มแล้วงวดที่แล้วบอกหนึ่งสองสาม ออกบ้านเลขที่สองสามหนึ่งนั่นก็ให้ถืออยู่งวดนี้บอกอีกไหม
มอง
ตัวไหน
คืออะไร
เลขออกอะไรงวดนี้ เอา
เลข
เลขอะไร
เลขออกหนึ่ง
หนึ่งอะไร
สองสามสี่
ไม่ เอาเอาดีๆเอาสองตัวพอออกอะไร
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ บอก งวดก่อนบอกว่าออกหนึ่งสองสามงวดนี้บอกว่าออกหนึ่งสองสามสี่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นสองสามสี่ก็ได้
สองสี่
<laughs> สามสี่สองสี่ก็ได้
บอกหนึ่งสองอยู่บอกหนึ่งบอก
งวดงวดก่อนนะบอกหนึ่งสองสามงวดนี้พันว่าหนึ่งสองสามสี่เอาท่านผู้ชมผู้ใดสนใจคีบมาทักไลน์เข้ามา ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสองเอาเป็นว่าไปฟังตัวเลขนำ กันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขปู่ไชยวานหาศูนย์เข้าเต็มๆเลยวันนี้เพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวเนียนๆรวย นะฮะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิมาถามเลข คุณแม่เพิ่น ของปู่ไชยวานมื้อวานเพิ่นก็ลงคลิปไปแล้ว ก็ไปยามใดก็บ่ค่อยพ้อเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยส่งไลน์มาหาเจ๊แดงแล้วก็โทรหากันเมื่อคืนนี่มาเบิ่งเพิ่นว่าจังใดเนี่ยแล้วก็ได้เลขตัวใดมาเพิ่นให้มันใจนำใดก็มาฟังคุณแม่เจ๊แดง เนาะค่ะเนาะก็ เพิ่นสิเว้าให้ฟังเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ช่วงเพิ่นเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วเด้ค่ะ เขางวดที่แล้วนี่
สามงวด สามงวดกับเฮาบ่ไปเอา กับงวดที่เฮาบ่ได้ไปเอา
แม่น ก็คือเพิ่นนั้นให้บนก็ออกล่างแต่ว่าเฮาก็ซื้อบนซื้อล่างนั่นล่ะเนาะเว้าถึงเนาะเพื่อกันไว้แต่ว่าเฮาก็อุดหนุนรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็นแนวทางสำหรับปู่ไชยวานถูกมา สองสาม งวดติดแล้วแต่ว่ามันก็บ่ดังเท่าปานใด ฝันเลขเพิ่นถือเพิ่นนั่นก็เลยมาหยุดดัง คนก็เลยบ่ตามแต่ว่าส่วนเฮานั่นตามตลอดอยู่แล้วนะคะเนาะผิดเขากับเรื่องธรรมดา เพิ่นโทรหาคุณแม่ว่าจังไดคุณแม่ ฮะ เพิ่นโทรหาคุณแม่ว่าจังไดค่ะ
ครูบอก
ค่ะ
คุยกันแม่โทรไปขอเลขไล่ไปขอ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็เลยคุยกันเมื่อคืนนี้
ถึกถึก ถึกหลายบ่
เพิ่นให้บนตัวเดียวล่างตัวเดียว
บ่ คุณแม่คุณแม่ถึกหลายหลายบ่ถึกน้ำเพิ่นบ่
เขียนไว้ บ่บ่ได้เขียนไว้
ถึกน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
ถือกน้ำเพิ่นหาหมื่น
ปาด ไป
บ่ได้เขียนไว้ซ้ำนี่น่ะ
เพิ่นให้ถูกก็เลยซื้อน้ำเพิ่นเลยบ่
อยู่ในเครื่องนี่เลย
มักบ่ล่ะซื้อน้ำเพิ่นน่ะมักบ่คือได้ซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็ถูกบ่บ่มัก
บ่ บ่บ่มัก
แต่ว่าถึกห้าหมื่น อ๋อเคยเรียกเพิ่นเคยถูกบ่
แม่คนเคยถือก็ซื้อไว้ซื่อๆ
อ๋อ
บ่มักวันนี้ก็ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
จักเหลวบ่รู้นำเด้
บ่ทันได้ซื้อลืม
เลขเพิ่นมาหมู่บ้านนี่เมื่อคืนนี่
แต่สิซื้ออยู่
ค่ะ
เดี๋ยวหาหาก่อน
ค่ะ
นี่นี่ล่ะเพราะท่านได้เขียนออกนี่ล่ะงวดก่อนบ่ได้เขียนออกสูตรของน้องสาวให้เบิ่งกันในนี่แล้วก็แล้วเนาะบ่ได้เขียนไว้ลืมซะลืมสรุปให้
แล้ว มาฟังเจแดงเว่าเรื่อง
หวยสูตรน้องสาว
ไม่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 อันนี้จะเป็นของ
ปู่ไชยวาน
ปู่ไชยวานอย่างงงอย่างงง
เดี๋ยวหากัน
ค่ะแต่ว่า
โอ้ย
ของเขาก็ส่งทุกมือนะคะท่านผู้ชมของก็ครีมเฮาส่งทุกมือแต่ว่าก็รอล่าช้าแน่จักหน่อย
อยู่ในเครื่องหนึ่งพุ่น พุ่นน่ะมาเต็มหนึ่ง
ล่า
ของเพิ่งมาฮอด
เอามาโซ่เพิ่นเบิ่งด้วย
ชุดเก่าบ่ครับ
อ้าว
เป็นกระปุกเก่าติ
ฮะ
แล้วอันนั้นเก่าแต่ว่า
แต่ว่าคุณภาพก็คือเก่าแหละแต่ว่าแค่เปลี่ยน
เพิ่นแค่เต็มสีกับปุกไม้
โอ้ย
บ่แตกรุ่นนี้ถ้าถ้าถ้า
เนี่ย
นั่น
แต่ถ้าแพ็กเก็จหรูนี่แตกที่ส่งต่างประเทศนี่เนี่ยไนท์ครีมแต่สิเปลี่ยนสี
เป็นกระปุกสีสมเนาะ
อ๋อ
เปลี่ยนกระปุกสีส้ม
ครับเนาะอันนี้
ตัวงามได้ล่ะกระปุก
งามงามแต่งามส่วนตั้งสีทองสีส้มนั่นล่ะ
งาม ก็เจ้าก็ว่าโอ้ยพี่ไป
อันนี้แก้ฝ้า
พี่ไปเข้าคอร์สหกพันออกหน้าแดดออก
แล้วว่านาเดือนจะกล่าวงาม
เมา
นาก็เล็กน้อยบ่ได้งาม
ออกนะออก พี่ออกแดดแล้วแสบหน้ามากเลยเข้าคอร์สในคลินิกนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าคลินิกไหนแต่ว่าพอมาใช้ครีมของเราเขาก็บอกว่ามันมันมันจะช้าหน่อย แต่ว่ามันมันดีคือมันไม่แสบไม่ร้อนแล้วก็มันอยู่ที่สภาพหน้าคนด้วยเนาะคือมันไม่แสบแล้วมันก็แบบใช้แล้วมันค่อยๆออก มันไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวคือเหมือนเราที่ไปเลเซอร์มันก็มีแบบ
อยู่น้ำปอเปียะ
มี มีนี่เนาะแต่ว่าไอ้นี่มันดีมากคือแบบ
เพื่อเครื่องนั่นจำว่าอยู่น้ำปอเปียะเล่น
ค่ะ
แม่น
คือคือคือมันดีอย่างเดียวก็คือ
เขียนเอาก็ได้จำได้
ส่วนมากนี่ก็คนมันนอกเขามันใส่มันก็สิใส่ตามสภาพหนังหนาเขานั่นแหละแต่ว่าแต่ว่า
ห่วย เรียกว่าหนังนา
เพราะว่านางหนาเขาเลย
แต่ว่าเนี่ย
สภาพ
คนในเมือง
สภาพ
คนในเมืองเพิ่นไปใส่เพิ่นคนกับเพิ่นมีเงินนะเพิ่นเลยมาเปิดใจใส่ของเฮาเบิ่งปรากฏว่า เออ มันดีมากเลยนะเมื่อวานก็โทรมาจาก
ดังไปฮอดประเทศลาวเลย
ที่โทรมาจากอุดรพี่ก็จะรับไปขายนะ แต่ว่าพี่เขาสั่งไปแล้ววันนี้นะของน่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ พี่ก็รอใจเย็นนะแต่ว่า เพิ่นเสียเอาส่งออกประเทศลาวให้เพิ่นว่าสิคันสีคันสีแบบเอาน้ำเฮาจังสีเจแดงเอาน้ำจากหาสูตรสิบสูตรนี่เฮามีลดเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่นว่าจังซี่นะ
มีมี
ค่ะ
เพิ่นนั่นเคยไปเปิด
มี
สาขาอยู่ลาวเก้าสาขา
ค่ะ เพราะว่าเสียวออกลาวค่ะ
มี
แล้วเพิ่นสิสั่งมาสิคันเป็นต้นเทนจำหน่ายมีสิมีโปร
ลดให้พร้อมแถมให้พร้อมสำหรับคนที่จะไปซื้อซื้อไปจำหน่าย
อ๋อค่ะค่ะ ห้าสิบชุดสิบชุดจังสินะเอาไปลองมือซะก่อน
เออ ลดให้พร้อม
เสียไปตีตลาดเพิ่นจะเอาไปเล่าสินะก็เลยสิมาปรึกษาคุณแม่มึงก่อนสินะผู้ใดเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักเข้ามาเนาะค่ะเนาะห้าชุดสิบชุดลองเอาไปติดบ้านไว้ดู แต่ว่ามันดีจริงๆ คือแบบเด็ดสกาวก็ใส่อยู่ผู้ใดสนใจก็ไล่เข้ามาศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสองกระจับเงินกระจับทองก็ยังอยู่คือเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมเราไปกันแต่งคันหาขึ้นคันหาสวดมนต์
สามแปดตัวเดียวบน
ฮะ
ในล่าง ล่างตัวเดียวสามเจ็ด
กับ
กัน หกแปด
หกแปด โอ้สิบอกตัวนี้ว่าเมื่อกี้ก็บอกหกแปดอยู่ดิ
วิ่ง วิ่งเจ็ดหาตัวมาใส่ได้ถ้าว่ามักสามน่ะ อ่า
บอก
แล้วก็ตัวนี้วิ่ง ทางทาง ทางบนวิ่งสาม
ขบวนวิ่งสาม
ข้างล่างวิ่งเจ็ด
ที่เขียนใส่หน้าเดียวกันมันจะบ่เห็นกันหลายคนหมด
แต่ยัดแต่ยะทายเสื้อทายเอา
มา
ว่าว่าเอาโหลดเนาะครับเนาะ
เลย
เอาให้คุณแม่บอกให้ฟังก่อนนั่นสิไปเบิ่งตัวเลข
เออ มันตัวเดียวนึงเบ้าเลย
มันนั่นตัว
บ่
เบ้าเลย
เดียว
เอา
ตัวเดียว
เอานี่มา
ข้างบนหาสามแปดตัวเด่น
เอาให้เพิ่นจับน้ำเนี่ยปัญหาเพิ่นนี่เนาะ
อ่ะ อืม
หน้าแฟนครับเพิ่น
อืม
แคปหน้าจอนะอันขบวนบ่แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเอา
แต่ยะทายข้างบนจ้า
มันมันไปติดคือเก่าเอา
เออติดน้ำเดียว
เอาเว้าเว้า เลขปู่ชัยวาน
ห้าสามแปดตัวเด่นสามแปดตัวเดียวข้างล่างสามเจ็ดนี่ คันผู้ใดบ่มักสามเอาตัวอื่นมาใส่ได้เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดแน่นอน
เดี๋ยวว่าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์มาครับ
แมน มาแน่นอนเจ็ดหาตัวอื่นประกบได้คันผู้ใดบ่มักสามอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้สามเจ็ด
อืมสำหรับเลขปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะ
ตัวกันมันหกแปด อันนี้บ่เอาก็ได้หกแปดเพิ่นว่า
โอ้มันเมื่อกี้ก็บ่เอาได้หาศูนย์ยังถือยังเข้า
บ่เอาหา
เอาเพิ่น
เลขเพิ่นเขียนไว้ให้
ศูนย์บ่
เพิ่นว่องแหมเพิ่นว่องแหม
สองงวด ผู้ใช้บ้าน เพิ่นให้งวดนั่นเพิ่นให้สี่ห้าศูนย์
อ๋อ โอ้แม่น
แล้วก็มาให้มันเพิ่นก็ยังตามหาศูนย์เพิ่นอยู่นะครับ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเอามากันไว้เนี่ยมันมีสี่เก้าเพิ่นเลยวงสี่เก้าให้งวดที่แล้วหั่น
บ่ กันหาศูนย์บ่
เอาหาศูนย์เอาไว้ร่อง
อ๋อ สามแปดห้าสามแปดจัดตัวเดียวแล้วก็ สี่สามแปดสองสามแปดข้างบนสามแปดตัวเดียวข้างล่างน่ะ สามเจ็ด แล้วก็กันหกแปดแค่นี้แหละเนาะท่านผู้ชม
อ่ะ เอาสำเร็จเลยปูไส้ว่านแคปหน้าจอรถ
ฝากติดตามช่องใหม่ พิมพ์ห้าโชคเนาะ
ซ่องยังหนังเนาะค่ะ
พิมพ์ห้าโชค
มีช่องอะไรบ้าง
พิมพ์พาโชคกับไพ่พาโชคค่ะ
ค่ะพิมพ์พาโชคกับประภัย
เจ้าของสูตร
ไพ่พาโชค
หวยน้องสาว
เจ้าของสูตรหวยน้องสาวมื้อนี้เพิ่นก็ได้มา
ติดตามมันได้เพิ่นมีเพิ่นก็สิลงช่องเพิ่น
เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมบ้านก็ขอบคุณก็เลยก็เอาไปเป็นอีกหนึ่งอาจารย์หนึ่งเนาะ
จ้า
ก็ให้มาติดไว้ถูกผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็เฮาก็ไปติดตามกันก็สม
แนวทางเนาะครับ
ก็สรุปเป็นแบบ เป็นแบบ เป็นงานเฮาอีกงานหนึ่งสิ่งหนึ่ง นะฮะ ก็เฮาก็ได้ติดตามกันตลอดไปนั่นก็คือเป็น คล้ายๆว่าเขาเอิ้นว่าเป็นกลุ่มกันไปเป็นกลุ่มกันจังซี่นะฮะ
ทีมงานเจ๊แดง
ทีมงานทีมงาน
หลายเจ๊แดงขยายสาขาไป
งานใหญ่เนาะครับเนาะ
ช่องช่องเป็นสาวดำพารวย
เออ ค่ะ
น้ำเชี่ย
ค่ะ
เบ้าเถ่าสาขาเจ๊แดง
เป็นน้ำเสียมาฮอดบัญญาแล้วบ่น้ำเสียนั่นคือคักแท้
เออ โอ้ยแม่พิมพ์ไปคอมเมนต์เพิ่นเนาะ
คอมเมนต์ละกล่าวนำ
เออเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นเข้าใจผิดอืม
เราเพิ่นเข้าใจผิดเอาว่า
อาทิตย์ผิดก็ได้มันยาวมันสินั่น
เอาท่านผู้ชมสำหรับเลขกันอาจารย์ ปู่ไชยวาน
ผู้ใช้ว่าน
เพิ่นก็ให้ไปแล้วก็แคปหน้าจอไปสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าก็ วันนี้วันที่สิบเก้าขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้
เพิ่นสิตัดกันปากคำเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า
โชคดีเด้อสำหรับตัวเลขเพิ่นเนาะเข้ามาสามงวดแล้ว
บ่ตัดจาก แค่เสียงนั่นเจ้าก็เว้าเอา
สำหรับคลิปนี้ก็
เว้าขึ้นมา
ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ